สวัสดีตอนสายๆครับ วันนี้พามาลงแปลงจริงครับวันนี้ นี่ข้าวก็อายุได้ สองเดือนกว่าเลยครับ เกือบจะได้ใส่ปุ๋ยรับรวงเลยครับ อันนี้รอบสองไม่ได้ใส่นะครับนี่ รอบสองไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ดูความงามครับ มองไปนี่ เดี๋ยวจะมาดูการแตกกอครับ มาดูการแตกกอของข้าวครับ นี่ปักดำใช้ประมาณสามต้นนะครับ ดูมันจะแตกมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด แต่กอมาทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูเทียบกับ ขวด ขวดน้ำหนึ่งลิตรนะครับเนี่ยขวดโค้ก นี่ครับ นี่คือการแตกกอแล้วดูระดับน้ำที่ผมบอกครับผมจะบอกประจำเลยนี่ ท่วมหลังมือนิดนึง แต่ว่าช่วงหนึ่งเนี่ย ผมปล่อยให้แห้งเลยเพราะว่า เพราะว่าไม่มีน้ำ อันนี้จะไม่ได้สูบน้ำใส่ ปล่อยให้มันแห้งเพราะรู้ว่าฝนมันจะตก นี่ก็ตกเมื่อวานนี่ครับ ก็ปล่อยให้มันอด จริงๆอ่ะก็ จริงมันก็ขาดธาตุอาหารนะครับนี่ เพราะว่าใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียว แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับเดี๋ยวเราจะมาใส่รับรวงเดี๋ยวเรื่องการขาดธาตุอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะมา วิเคราะห์ครับว่าขาดตัวไหน สังเกตใบมันจะเหลืองเนี่ย ปลายใบเหลืองแห้งแล้วเนี่ย แต่ว่าข้าวมันนี่แหละ สมบูรณ์ครับนี่ ก็เกือบได้ใส่รับรวงแล้วมีต้นเริ่มกลมแล้ว จะใส่ช่วงกันยาครับ นี่ก็สิงหาละเหลืออีกไม่กี่วัน จะเข้ากันยากลางๆกันยาก็รับรวงได้ครับ ดูหลายๆหลายๆที่ ก่อนนี้เบลอเบลาเลยครับ ดูสังเกตการดำมันจะห่าง นี่ไปดำแตกกอแล้วมันจะเนี่ยมันจะหนาเลย ถ้าเราดำเท มันจะเป็นโรคด้วยเพราะว่า มันเทเกินไปแสงแดดส่องไม่ถึง แล้วพวก โรคมันก็จะกระจายไวเร็ว รู้สึกใบจะหนาครับนี่ เดี๋ยวมาดูตอนใส่ปุ๋ยกันครับนี่ยังยังครับเนี่ย สังเกตโรคก็ยังไม่มีครับ สังเกตจากใบ ยังไม่มีครับพวกโรคไอ เชื้อรา อาจจะมีนิดๆครับนี่แต่ว่า นี่ครับ มันจะไปอาจจะไประบาดช่วงนู้นก็ได้ช่วงที่เป็นรวง ตอนนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวก็ฉีดยาครับนี่ มีนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร สวยงามครับ ดูบางทีมันจะบ้าไปหน่อยเห็นไหม ตรงขอบ ขอบมันจะ สังเกต ขอบคะนา กับตรงกลาง ตรงขอบนะข้าวมันจะงามกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ปกติ ขอบมันจะสูงกว่าคันนาอยู่แล้ว เอ้ย ตรงขอบเนี่ยมันจะไปสูงสูงกว่าด้านกลางเวลาไถนะครับ ถ้าพวกไถเวียนซ้ายเวียนขวานะ แล้วทีนี้ ตรงนี้มันจะแห้ง มันจะไม่ค่อยมีน้ำ แต่ก็ อาจจะเป็นทฤษฎีเล็กน้อยครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ นี่เริ่มจะมีหนอนแล้วครับ หนอนม้วนใบ เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่องหนอนม้วนใบครับ กับวันนี้ก็ขอ จบการนำเสนอแค่นี้ครับเดี๋ยวจะมาอธิบายใหม่ วันใส่ปุ๋ยครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งครับเนี่ย แปลงนู้นซึ่งผมไม่ค่อยไปดูครับขอบคุณครับ ครับซึ่งแปลงนี้เนี่ยผม ได้ใส่สามศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์ครับ แต่ไม่ใช่ยูเรีย แต่ว่าการปรับปรุงดินดีครับแปลงนี้ เพราะปลูกพืชหมุนเวียนตลอดแล้วก็ใส่ขี้ไก่ ก็เลย ดูจะงามเป็นพิเศษ อาจจะเป็น บางคนอาจจะใส่ยูเรียหรือใส่สูตรอื่นอันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับ อันนี้ก็มานำเสนอสำหรับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ